ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากับพอยได้เลย ตูมตามช็อป ร้านขาย ไอ ดี ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hug ไคหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม แอล ดี Player โปรแกรมจำลองมือถือที่ดีที่สุดบน พี ซี ลื่นเร็วแรง และรองรับเกมมากมาย โปรแกรมจำลองมือถือที่ดีที่สุดต้อง แอล ดี Player นะครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาว ที เอส Mobile ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องธาตุน้ำสายโจมตีกันนะครับผมธาตุน้ำสายโจมตีนะครับ เดี๋ยวมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงเรามาคุยกันในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาดู skill ของธาตุน้ำกันก่อนนะครับ skill ของธาตุน้ำส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นธาตุ support ครับไม่ว่าจะเป็นธาตุที่ดีที่สุดเลยนะครับ อย่างวิชาฟื้นคืนชีพนะครับ วิชานี้เนี่ยมันจะไม่สนใจเลยครับว่าคุณจะเป็นสาย INT หรือว่าจะเป็นสายกำลังก็ตามนะผมขอแค่คุณนับเต็มมาชุบเต็มทันทีนะครับ นี่คือข้อดีของวิชานี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสลายสภาวะนะครับ สลายสภาวะเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับวิชาคืนชีพนะครับขอแค่คุณอัพมาแค่ขั้นเดียวนะครับคุณสามารถสลายสภาวะได้ทุกอย่าง แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยคุณจะสังเกตดูว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง support หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง heal คืนมาที่เอาไว้ heal พวกเกรด เอส พี นะครับ หรือว่าจะเป็นสุดยอดการรักษาที่เอาไว้ heal เลือดนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะออกมาในแนวของทางด้านการโจมตีนะครับ แต่ว่าพอเป็น skill ท้ายๆเนี่ยมันจะไม่โจมตีครับ พวกน้ำแข็งปิดปกคลุมเนี่ยมันจะไม่มี damage นะครับ แล้วก็อัตราการจับเนี่ยขึ้นอยู่กับอ่าเลเวลของ skill นะครับ แล้วก็ค่าปัญญานะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะสำหรับคนที่จะเล่นธาตุน้ำสายตีแล้วก็อัพน้ำแข็งปิดปกคลุมด้วยเนี่ยแอคที่ว่าน่าจะจับไม่ค่อยติดมากเท่าไหร่ครับ อืมมันต้องเป็นสายปัญญาจับอ่ะมันถึงจะจับดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเล่นกายภาพนะผม หรือคือคุณอัพโจมตีมาเลยอ่ะมีอยู่ท่าเดียวครับ ที่เป็นท่า damage ฝั่งโจมตีคือน้ำพุทะลวงสำหรับตอนที่ยังไม่จุตินะครับ ตอนที่คุณจุติแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอดพาไปดู skill จุติก่อนนะครับ ตอนที่คุณจุติแล้วเนี่ยจุติหนึ่งครับจะมีแค่ฝั่งนี้นะครับอันนี้ดูเมาส์ของแอดนะครับผมเพราะว่าแอดไม่สามารถซูมไปฝั่งนั้นได้จริงๆนะครับอ่าจุติหนึ่งเนี่ยวิชาที่เป็นกายภาพก็คือสว่านน้ำแข็งนะครับอ่ะอันนี้คุณจำไว้ก่อนนะเป็นสว่านน้ำแข็งนะครับ แล้วก็พอจุติสองเนี่ยวิชาสุดยอดของเราเลยคืออาชาพิฆาตศัตรูนี่คือท่าที่แรงที่สุดของฝั่ง damage น้ำนะครับผมแล้วก็ มาอีกทางหนึ่งนะครับ คือเรากลับมาที่น้ำแข็งปีปกคลุมเมื่อกี้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่สองท่านะครับผมที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งก็คือกงจักรน้ำแข็งครับสองก็คือจะเป็นหมัดเกล็ดน้ำแข็ง ถ้าเป็นของปัญญาเนี่ยจะเป็นกงจักรนะครับ ส่วนถ้าเป็นของสายกายภาพเนี่ยก็จะเป็นหมัดเกล็ดน้ำแข็งครับแอดให้ข้อมูลอย่างนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของ ธาตุน้ำกายภาพนะครับผมเราจะใช้อยู่ประมาณสอง skill หลักๆ นั่นก็คือ skill หมัดเกล็ดน้ำแข็งกับอาชานะครับ damage จริงๆอ่ะอยู่ที่อาชานะครับถ้าเกิดว่าเป็นหมัดเกล็ดน้ำแข็งอ่ะไอ้ตรงเนี้ยอ่าเราอาจจะหวังผลเรื่องจับได้ แล้วก็หลักๆจะมาเอาชุบอีกอย่างนึงเนี่ยถ้าแต้มคุณเหลือนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สามารถแวะมาเอาได้คือฝั่งสลายสภาวะตรงนี้นะผมตรงนี้จะเป็นสลายสามเป้าครับแต่พอคุณจุติสองเนี่ยคุณจะมีสลายหกเป้านะครับซึ่งตรงนี้สามารถช่วยเพื่อนได้ดีเหมือนกัน ปัญหาอย่างหนึ่งของธาตุน้ำคือไม่สามารถอัพธาตุลมได้ ทำไมถึงอัพธาตุลมไม่ได้แล้วมันมีปัญหายังไงใช่ไหมโดยปกติแล้วตัวละครจอมทัพ นะครับผม เราจะใช้ skill แบ่งร่างนะครับซึ่งจะได้ใช้ท่าไม้ตายมา combo กันนะครับผมอย่างเช่นตัวของธาตุน้ำเนี่ยเรามีอาชาพิฆาตศัตรูนะครับผมถ้าเกิดว่าธาตุน้ำแบ่งร่างได้ครับซึ่งจะแรงมากนะครับผมเวลาที่มัน combo กันแต่ธาตุน้ำเนี่ยไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ซึ่งจะเหลือแค่ธาตุไฟ กับธาตุดินนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมาเป็นธาตุไฟเนี่ยได้ damage แน่นๆเลยจากของธาตุไฟส่วนถ้าเกิดว่าคุณผสมกับดินนะครับตรงนี้คุณจะมาถึงม่านคุ้มกันได้นะครับผมคุณจะไปกระจกได้อะไรพวกนี้ตีได้ซับได้เลยอะไรประมาณนี้คุณต้องบริหารแต้ม skill ให้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ต้องคิดให้ดีจริงว่าคุณควรจะเอาอะไรถ้าเกิดว่าจะให้แอดแนะนำนะครับผมก่อนที่เราจะจุติสองเนี่ยแอดแนะนำอย่างนี้ครับมาปุ๊บเนี่ยคุณนับธนูไฟครับคุณเล่นสายปัญญาไปเลยคุณอย่าเพิ่งเล่นสายโจมตีแอดไม่แนะนำจริงๆถ้าเกิดว่าในจุติหนึ่งมันมีสว่านน้ำแข็งอันนั้นยังพอแบบว่าเล่นกายภาพได้ครับแต่ก่อนที่จะจุติหนึ่งมีแค่น้ำพุทะลวงครับซึ่ง แอดมองว่ามันไม่ได้มี damage แรงอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นจริงๆอ่ะเนี่ยให้คุณไปฝั่งปัญญาเก็บเวลดีกว่านะครับเอาเวลก่อนดีกว่านะหนึ่งถึงสองร้อยแล้วจุติหนึ่งถ้าอยากเล่นกายภาพค่อยเล่นตอนนั้น นะครับอ่ะคุณมานับธนูไฟครับอัพไว้แค่ขั้นหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวเราไป combo กับขุนพลเอาก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเติมเหย้านะครับแต่ถ้าคุณไม่เติมเหย้าอ่ะสมมุติว่าคุณไม่เติมเหย้าคุณมาแบบฟรีๆเลย นะครับคุณก็สร้างตี้ธนูไฟขึ้นมาครับซึ่งแอดเคยบอกแล้วว่าตี้ธนูไฟเนี่ยจะต้องใช้ตัวละครประมาณสามตัวครับหนึ่งก็คือตัวหลักของเราหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีตัวรองอีกสองตัวตี้กันนะครับแล้วก็ใช้ธนูไฟนะครับผมซึ่งอ่าขุนพลที่แนะนำก็จะเป็นกุยแก เจจี้หรือว่าคุณจะเอาสายฟรีเลยก็คือใช่หวินจีนะครับที่ได้จะผ่านสะพานถ้าผมใช่หวินจีเนี่ยมีธนูไฟนะครับหาง่ายอ่าวงเล็บเลยว่าหาง่ายครับเพราะว่ามาปุ๊บขอแค่คุณผ่านสะพาน สะพานเมืองหนึ่งไปเมืองสองอะแค่นั้นอะแจกนะครับภาพใช่หวินจี นะครับผมใช้ได้นะไม่ได้ตลกถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเลี้ยงขุนอื่นอะอย่างเช่นคุณอยากจะเลี้ยงตั้งไปอย่างเงี้ยอ่ะก็ ลากตั้งไปไปอะไรเงี้ยเอาให้มันโดดตีธรรมดาพอจะได้ไม่ต้องกินมานานะครับแล้วก็ไปเกาะเพื่อนเอานี่คือถ้าจะเล่นสายฟรีแล้วก็ถ้าใครอยากจะเล่นเกม TSX นะครับหรือว่าเกมอื่นก็ตามนะครับที่ต้องใช้ Emulator ในการเล่นครับแอดขอแนะนำ LD Player นะครับผมโปรแกรมที่เล่นลื่นเร็วแรงที่สุดที่แอดเคยลองมาแล้วนะครับผมฝาก LD Player ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคนเติมเหย้าเนี่ยขุนพลเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้ขุนพลธาตุน้ำนะครับเก่งที่สุดยังไงก็ต้องเป็นซุนเช็คนะครับนี่คือวุธประจำตัวซุนเช็คครับมีคู่ไร้แสง base stat นะครับของมีดคู่ไร้แสงก่อนบวก Attack หกสิบห้าครับซึ่งเป็นปกติครับบวกไวห้าครับซุนเช็คในปกติคุณจะรู้กันอยู่ว่ามันช้า นะครับผมแต่อาวุธของมันเนี่ยบวกไวห้านะครับอาวุธมันบวกไวห้านะแสดงว่ายิ่งมันตีบวกเข้าไปไวตรงนี้เพิ่มนะครับผมไวตรงนี้เพิ่มแสดงว่าอันนี้แก้จุดอ่อนซุนเช็คได้ตรงๆเลยนะครับและ skill ครับผมให้อาชามาสะบั้นลือลั่นเนี่ยยังไงก็คืออาชาครับท่าเนี้ยอืมท่าเนี้ยคืออาชานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย แรงนะครับนี่คือท่าที่แรงที่สุดของธาตุน้ำตอนจุติสองอยู่แล้วตัวของซุนเช็คอ่ะคุณสามารถไปหาโซนะครับอ่าแอดเรื่องโซเนี่ยแอดพูดไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครจะไปเจาะลึกไปดูนั้นนะครับคุณไปหาโซนะครับที่มีชุบนะครับผมที่มีสลายก็ได้นะครับที่มีอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะได้นะครับยัดให้ซุนเช็คเข้าไปซุนเช็คจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำได้ทุกอย่างนะครับหรือว่าคุณต้องการตัวละครที่ถูกกว่านั้นครับแอดแนะนำเป็นสวินชัยสวินชัยจุติสองครับ stat ไม่แย่นะทุกคนดูอาวุธประจำตัวของสวินชัยครับเคียวยาวแสงเยือกนะครับผม อันเนี้ยคุณดูตรงนี้นะครับมันบวกโจมตีหกเอ็ดนะครับผมกับ เอช พี สามมันดูจะน้อยนะครับผมมันดูจะน้อยเราดู skill กันดีกว่านะครับผม skill เนี่ยเป็นผนึกน้ำแข็งอันทรงพลังครับผม อันเนี้ย จับสมมุติว่าบวกห้านะจับเจ็ด turn นะครับผมลด def ด้วย ลดพลังป้องกันศัตรูด้วยไม่ใช่แค่จับเฉยๆนะครับจับแล้วลด def นะครับผมอ่านี่แหละ แรงจัดนะครับผมเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าตอนนี้มีอะไรนะมีโซ นะครับผมมีโซแล้วสวินใช่ตอนจุติสองมันมีหมัดเกล็ดน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับซึ่ง ถ้าจับ ค่อนข้างครบมาจากอาวุธตัวเองมาจาก skill ตัวเองตอนจุติสอง นะครับผมถ้าจับอะครบเครื่อง นะครับผม damage มี stat มันไม่แย่นะครับคุณดูจากภาพที่ขึ้นให้ครับพลังโจมตีเริ่มต้นครับหนึ่งร้อยสี่สิบสอง อ่า speed เจ็ดสิบแปดครับผม นี่คือสวินใช่ตอนจุติสอง ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ขาดคืออาชุบนะครับสลายสภาวะ อ่าหรือว่าจะไปหาอาชาเพิ่ม damage อีก ก็สามารถทำได้ นะครับสำหรับใครที่อยากเลี้ยงขุนถูกๆนะครับปั้นง่ายๆนะครับ สวินชัยแนะนำเหมือนกันสำหรับขุนพลธาตุน้ำนะครับส่วนขุนพลธาตุอื่นเนี่ยคุณก็อิงตาม meta ได้เลยนะครับจะเป็นแสงมืดจะเป็นหวังอี้ตั้งไปได้หมดนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของลิปโป้กวนอูอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ใน meta เริ่มเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคุณสามารถเล่นได้หรือจะเป็นสี่เทพนะครับบังทองสุมาอี้ขงเบ้งลกซุน ได้หมด นะผมอันนี้แอดขอพูดในขุนธาตุน้ำที่แบบว่า หลายๆคนมองข้ามกันแล้วกัน นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ status นะครับผม status ของสายโจมตีเนี่ยเอาปกติแล้วนะครับ เราจะอัพแค่โจมตีกับไวนะครับ แต่เลือดต้องอัพนะ ถึงจะบอกว่าอัพโจมตีกับไวก็จริง ไม่ใช่เลือดไม่อัพ นะครับผม ถ้าเลือดไม่มีเนี่ย แป๊บเดียวครับ คุณยืนบนสนามได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ร่วงนะครับผม เพราะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย base เลือดเนี่ยขอที่หนึ่งร้อยนะครับ ดูตรงไหนกดตรงนี้ครับผม อ่ะและอัพให้มันเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งร้อยมันจะบวกอะไรก็แล้วแต่แหละ แต่ตัวข้างหน้าเนี่ยขอหนึ่งร้อยนะครับ ที่เหลือลงไวและโจมตีได้เลยนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะได้แบบไหน ถ้าคุณมองว่าช้าหน่อยแต่ตีหนักนะครับผม ก็ลงโจมตีนำลงไวตาม อ่ะแต่แต่ถ้าคุณบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ ก็ลงไวก่อนนะครับ โจมตีตาม อย่างนี้ก็ได้อยู่ที่คุณเลือกนะครับ stat อ่ะมันบิวอย่างนี้แหละ แต่ส่วนใหญ่ใน เอช พี จะลงกันที่หนึ่งร้อยนะครับ แล้วที่เหลือคุณจะบิวอะไรก็บิวนะครับ ของใส่เนี่ย แน่นอนว่าเหมือนเดิมครับผม ช่วงแรกๆยังไงก็เน้นเป็นพวกเลือดนะครับ เน้นพวกเลือด พวกไวนะครับ พวก เอส พี อะไรพวกเนี้ยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพอท้ายเกมเนี่ยก็ค่อยมาเอาพวกพลังโจมตีอะไรพวกเนี้ย พวกนั้นจะเริ่มมีผลมากแล้วนะ พลังโจมตี crit rate crit damage แค่นี้นะครับ เหมือนกับตัวทั่วไปนะครับ อย่าลืมว่า หลังจากที่คุณอัพ skill น้ำเสร็จเนี่ยให้คุณเลือกนะครับ ว่าคุณจะไปดิน หรือจะไปไฟ ไปไฟเนี่ยคือเพิ่ม damage นะ เพราะว่าไฟไม่มีท่า support นะครับผม ไปไฟเนี่ยคือเพิ่ม damage ล้วนๆเลยนะครับ พวกหมัดอัคคีอะไรเงี้ย ถ้าไปดินเนี่ยจะได้ท่า support เพิ่มนะครับ อ่า อย่างน้อยๆละ ม่าน กระจก อืม แต่แอดยังไม่เคยคำนวณนะครับ ไม่รู้ว่าไปถึงระฆังไหม แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าคุณทำสองร้อยทับสองร้อยอาจจะไปถึงระฆังทอง อ่า ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ ก็วันนี้นะครับผมขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจมากเลยครับ ตอนนี้นะครับตุ่นมากับพอยรับเติม TSX เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมทักไลน์ไปเติมกันได้นะครับผมโอเคครับ ก็วันนี้นะครับผมมีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน